เฮ้ยจูเนียร์มึงจะไปไหนวะ
อ๋อ พอดีกูมาธุระแถวนี้อ่ะ เออ ช่วงนี้ได้เจอเฟียบ้างปะ
ไม่นะ
กูได้ข่าวว่าแม่เขาป่วยอ่ะ แถมต้องใช้ตังค์เยอะอีกด้วยอ่ะ
จริงเหรอวะ นี่กูเพิ่งรู้จักมึงนี่แหละ
สวัสดีครับ ญาติคุณนฤมลใช่ไหมครับ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
คือตอนนี้ทางโรงพยาบาลจะต้องทำการผ่าตัดในอีก5 วัน ญาติสะดวกเข้ามาเซ็นรับเอกสารที่โรงพยาบาลไหมครับ
เออ แล้วค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดสูงไหมคะ
ประมาณ 80,000 บาทครับ ถ้าไม่ชำระพร้อมเซ็นยินยอม ทางโรงพยาบาลไม่สามารถผ่าตัดให้ได้นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ซื้อสร้อยข้อมือให้หนูอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้า เป็นเด็กดีของพี่ก็พอ แป๊บหนึ่งนะ
ฮัลโหลตี
ฮัลโหลครับ
คือเงิน20,000ที่แกยืมไปน่ะ แกพอจะมีคืนบ้างไหม พอดีฉันต้องใช้เงินน่ะ
ตอนนี้ผมยังไม่ว่างอ่ะ ไว้ไงเดี๋ยวผมโทรกลับนะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรจ้ะไป
เฮ้ยจูเนียร์มึงจะไปไหนวะ
อ๋อ พอดีกูมาธุระแถวนี้อ่ะ เออ ช่วงนี้ได้เจอเฟียบ้างปะ
ไม่นะ
กูได้ข่าวว่าแม่เขาป่วยอ่ะ แถมต้องใช้ตังค์เยอะอีกด้วยอ่ะ
จริงเหรอวะ นี่กูเพิ่งรู้จักมึงนี่แหละ
เออเอองั้นเดี๋ยวกูไปธุระก่อนนะ
เฮ้ยไว้เจอกัน
เจอกันเจอกัน
เฟีย พอจะมีเงินให้เรายืมสัก20,000ไหม
ฮะ20,000 บาท นี่แกจะเอาเงินไปทำอะไรเยอะแยะ
พอดีเราติดค่าบ้านไว้อ่ะ ถ้าเราไม่จ่าย บ้านเราจะโดนยึดอะดิ เฟียช่วยเราหน่อยนะ
เออ งั้นถ้าแกมีเงินเมื่อไหร่ก็รีบๆคืนละกัน
ขอบคุณนะ
เชิญค่ะ เอาตี เชิญนั่งก่อนสิ
ขอบคุณนะ เฟีย เมื่อวานอ่ะเราต้องขอโทษด้วยนะที่เรากดตัดสายเฟียไปอ่ะ
อืม ไม่เป็นไร
นี่เงินที่เรายืมเฟียไปเรามาคืนแล้วนะ
ขอบใจนะ
เฟียงั้นเดี๋ยวเราต้องไปก่อนนะพอดีเรามีธุระข้างนอกนะ
โอเค ขอบใจอีกครั้งนะ
ไม่เป็นไร ถ้าเฟียไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเราในวันนั้น ก็คงไม่มีเราในวันนี้ ขอให้การผ่าตัดครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีนะ